คิมมินฮยอก ครับมาขึ้นที่ธนกฤษ ตัดเข้ามาข้างในไหลมาคาวสิทธิ์ข้ามหลอกชิงกับบิโซลี่โกรันคาวสิทธิ์แตะคืนแล้วบิโซลี่ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเหนือเหนือเลยครับการเข้าทำลูกนี้ของบุรีรัมย์ครับแล้วเป็นกิยเม่บิโซลี่ครับ 3-0
โอ้โหทำชิ่งกับโกลันคาซิสครับสุดยอดจริงๆครับ โอ้ประสานงานกันได้ลงตัวมาก เพิ่งย้ายมาในเลกที่2ครับบิโซลี่แต่เล่นกับคาซิสนี่เหมือนรู้ขากันมานานครับจังหวะนี้ดูอีกทีครับมันเหมือนจะย้อนหลังไปแล้วนะครับดูการทำชิ่งครับข้ามหลอกแล้วไหลมาที่คาซิส ตวัดกลับมานี่เหมือนย้อนนิดนึงครับแต่ว่ายังดีพอที่จะเป็นประตูเลยครับ ดูจังหวะคาซิสนะครับปาดเข้ามาเนี่ยยิงไม่ค่อยดีด้วยนะครับแต่ว่า มันก็ดีพอที่จะเป็นประตูแหละครับ แล้วคราวนี้ก็ลุ้นแฮตทริกแล้วครับสำหรับบิโซลี่ เหมือนจะเสียหลักนิดนึงนะครับ
ตรงนี้ก็ต้องชมโกรันคาซิชนะครับ แตะกลับคืนมาให้นี่เหมือนรู้ใจเลยครับ วันนี้ยิงไปอีก2ครับสกอร์รวมของเขาตั้งแต่ย้ายมานี่6ลูกเข้าไปแล้วครับในรีโวไทยลีก